เออ
เอ อา
ใบ้อยากเป็นทหาร
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย อยากเป็นทหารแล้วหูเนี่ยได้ยินชัดไหม
อู เออ ไออัดเนี่ย อัด อัด เออ เออ
ไอ้นัท
อัด
นัทไม่ใช่สัตว์ลูก
อัด อัด อัด
เออ บ่อย อัด อัด อัด
เออ
ลูกกูอยากเป็นทหาร
อยากเป็นทหาร โอ้ ไม่มีปัญหาหรอก เพราะว่าเรารับคำสั่งได้ลูก หูเรายังได้ยินอยู่
อยู่
เออ
เออ เออ
หูยังได้ยินอยู่ เรารับคำสั่งได้ ก็รับคำสั่งของผู้บัญชาการได้
โอ้ย เออ
เออ เป็นได้ ไอ้หนูอยากเป็นยศอะไร อยากเป็นยศอะไร
เออ เออ เออ
อยากจะเป็นสามดาว
เออ
สามดาว
เออ
โอ้โห
เออ
ไอ้หนูทำไมมักน้อยจังอะลูก
เออ เอา
เฮ้ย
เอา
นี่ไอ้หนูถ้าเกิดหนูได้ห้าดาว หนูจะไม่ได้เป็นไก่ย่างเชียวนะ
เออ
หนูเป็นไก่ย่างไหม
เอา เอา
ห้าดาว
ไอเออ
ไอ้เออ
เออ ไอเออ
อ่ะหนูลองขันดิลูก ขัน ขัน
เออ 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 โอ้
ขนาดไก่มึงยังออกใบ้เลยอะ
เออ เออ เออ
ขอบคุณครับ
โอ้ อ่าน
แป๊บนึงลูก เขาขอถ่ายรูปอยู่ลูก
อ่าน เอโอ
เดี๋ยวถ่ายกันตอนลิเกเลิกเลยนะครับ
เอโอ
เออ
โอ
เออ อยากเป็นทหาร
เอไอ วะ โอ อะ วะ โอ เอไอ ไอ
เฮ้ย ว่างๆ ช่วยแปลให้กูหน่อยวะ
อ๋อ เออ อ่าน เอ เอ็น อ่านนะ
เออ เป็นทหาร เออ เดี๋ยวพ่อเป็นพลทหารธรรมดา
เออ เออ
มีชื่อเป็นทหารชื่ออะไรลูก
เออ อะ เอ โอ อัน
อะไรนะ
โอน เอ อะ เอ โอ อัน
พลเอกประสิทธิ์ วงศ์เทวัญ
เอ้ย อา เอ โอ
ประสิทธิ์ วงศ์เทวัญลูก
โอ เอ อะ เอ โอ อัน
ไอ้หนูอย่าย้ำบ่อย ไอ้หนูอย่าย้ำบ่อย ประสิทธิ์ วงศ์เทวัญ
เออ อะ เอ โอ อัน
เออ เออ
เออ เออ เออ เอ โอ เอ เอ
ไอ้หนูเล่นอะไรพ่อขนลุกไปหมดเลย
พูดไปเลย มึงกลัวอะไรอะ
ไม่กลัวดิ
ประวิตร
เออ
วงศ์สุพรรณ
อ๋อ เป็นลูกชายศรเพชร
เป็นลูกชายศรเพชร ศรสุพรรณ นี่
เอามา เออ เอ็น อา อู อา โอ โอ อัง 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 อัง
เออ ฟังคำบัญชา
เออ เออ เออ
โอ้ ปวดหัวมาก ใครมานะขอเรื่องนี้
คุณมานะนั่นแหละ
ไมเกรน ไมเกรนขึ้น
เอ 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 ไอ โอ้ย โอ้ย ไอ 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 เอ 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 โอ เอ โอ เอ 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 เอาไป
อะไรกระหังวะ
คงเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวเรานี่แหละ
N N L O O R L
ฟังอยู่
R L
อะไรอ่ะ
ไอ้เนี่ย
ขออีกรอบที่
เที่ยว
N L O
อ๋อตาเบ๊ะ
เอ้ย เออ ไอ เอ
ไม่ใช่
ไอ ไอ
ไม่ใช่
ไอ ไอ
แล้วมันคืออะไรแอวอุ้งอะ
แอลโอ
อะไรแอวอุ้ง ไม่รู้
แอลโอ
แอวอุ้ง
เออเออ
อ๋อ แอวอุ้งแถวตรง
เออ
เออ
ไอโอ
ใช่ใช่ไหมแถวตรง
ไอโอ้ยโอ้ย
ว่าไงวะ
บอกโก้จะหายเลย
อย่าลืมดิแอวอุ้ง
เออเนี่ยทำไมอ่ะ เวลาเขาสั่งแล้วอ่ะ ถ้าเราฟังไม่รู้เรื่อง มึงก็หันไปดูตัวแปรสิ
อ๋อ ตัวแปรอยู่นี่
ไอ้ตัวแปรนี่บอกแถวตรงแล้วเนี่ย
อ๋อ แอวอุ้ง
นี่
แถวตรง
โอ้โหไอ้แถวนี้เนี่ยก็ขาด
อันนี้เขาเรียกแถวแถวตุง
แถวตุง
เออเออเออ
เอามาแอวอุ้ง
หลานหลาน อีกเที่ยว
เออเออเออไอไอ
ตั้งใจฟังนะลูก
จังเลยลูก อย่าพูดเยอะ
แอวอุ้ง
โอไอไอไอ L O เอเยเยเย
เยี่ยม เยี่ยม
แต่เป็นดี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 เออดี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 เรื่องไม่ต้องแล้วเออเยี่ยมเลยแหละ
ไม่ต้องชมก็ได้
L O L F
ยืนดีๆเดี๋ยวเขาด่ามึงไงเอ๊ะ
เอ โอ เออไอไอ
กึดเลย
เอ็มไอ
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
เอเอ็ม
อะไรคือแอแอฟลู
เอ F เออ
อ๋อ แอ F ขวาหัน
เอ
โอ้ไม่ดูตัวแปรหวะ เออ แล้วหันก็ไม่บอกด้วยแอ F ขออีกรอบลูก F
F F เอ
อะไร F แอ
กลับหลังหัน
เฮ้ย F แอ F F
F เฮ้ย F
F แออะมันรู้ไหมเนี่ย
O F เอ
ไม่รู้อะไรคือ F แอล่ะ
โอ้ยโอ้ย วาย
อาย
ตั้งใจฝึกจะได้สบาย
อ๋อ
ไอไอไอ
เออ
ใช่ใช่ใช่
อะไรคือ F แอ
F เอเอโอ
อ๋อ F แอซ้ายหัน
เอ
แล้วทีนี้ไม่รู้เลยแอ F F แอ
โอ้เอ
ไม่เอาแล้วเออเหนื่อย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 ทหารต้องทำอะไรบ้างวันๆเนี่ย
เอ้ย
อะไรลูก
เออ
ยิงปืน
เออ
เออยิง
โอ้เออ
เออโชว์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 ทหารต้องยิงปืน
เออ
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 เอาหน่อย
และแล้วพลเอกประสิทธิ์วงศ์เทวัน
เออเอาอีโอ
เอาชื่อนี้ไปก่อน
พลทหารใบ้นี่แหละ
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างไปโหนกระแสเท่าไหร่หรอกพลเอกประสิทธิ์ เขาก็ได้หยิบปืนขึ้นมา ขึ้นลำ
แล้วเขาก็ชัก
<laughs> มายืนลำอะไรอะขึ้นลำหมายถึงเนี่ยลำกล้องลำปืนน่ะ
เออ
เออ ไม่ได้ให้มึงตั้งวงล
ไอ้หนูลำปืนลูกลำปืน
ำลำปืน
โอ้เออเออเออ
โอ้ไม่เล่น
อ่า
เออโอ้
อ่ะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
ไอเออ
แล้วเขาก็ชักปืน ชักปืน
ติ้งนงนงติ้งนง
ไม่ได้ฝัดข้าว
เออเออเออโอ้โอ้โอ้เออเออโอ้เออ
เออ อ๋อรู้แล้ว
และขี้นินทาซะด้วยนะใบ
เล็งไปที่เป้าหมาย พอเขาเห็นเป้าหมาย สายตาของเขาจดจ้องไปที่นั่น แล้วเขาก็ยิง
เป๊ะ
อุ้ยไอ้หนูยิงผิด
โอ้ยหนูมีเป่าด้วย ไม่ใช่
ใช่
เออโดน
ไม่ใช่
เอ็มเอ็ม
ปืนเขาไม่ดังอย่างนี้หรอกลูก
เออ
เขาดัง เปี้ยง
เอ้ย
เปี้ยง
เออ
เอออีกเที่ยวหนึง
เออ
ก็บอกใหม่ลูก หยิบใหม่อีปืนเมื่อกี้ยิง อะไรไม่มงคล
ลูกซองนะลูก ลูกซองเลย เอาลูกซองเลย ใหญ่ๆเออ
อีอูอีอู อีอู
เป็นลูก
ไอ้หนูให้ชักปืนออกไม่ได้ให้เกานะลูก
เฮ้ยชักปืน
เฮ้ย โอ้โห
สายตาของเขาเล็งไปที่เป้าหมาย พอเขาเห็นเป้าหมายแล้ว เขาเลยตัดสินใจ ยิง
โอ้
พี่เจี๊ยบแกก็นั่งดีๆ สิ มันก็ยิงไป
เอว
ไอ้หนูยิงยังไงแม่นั่งอย่างนี้
เขาเก่งไปหมดแล้วลูก ไอ้มึงทำให้หลานดูดิ
ไม่ได้ เปียง
เออ
เปียง
เปียง
โอ้
อ่ะ มึงยิงให้หลานดูไป
แม่งเอ้ย ต้องใช้ปืนกูเองนะ
ปืนอะไรวะเนี่ย
อันนี้ปืนราชการนะเนี่ย
โอ้ ปืนราชการเลยเหรอ ยอด แม่เขาบอกไม่มีเลย
อำตลอด
เป็นไรวะเนี่ย ดูดิ โอ้โห นี่กูอยากเห็นกระสุนปืนจังเลย ทำไมขนาดนี้อะ
ปืนยิงหัวใจ
อ๋อ น่ารักตลอด ชอบมึงว่ะ
แฟนคลับครับ เบลตีผม
ไม่รู้อ่ะ ถ้าทัวร์มาลงบ้านกู กูปิดคอมเมนต์นะ ไป
โอ้ย
เปี้ยง ลูกเปี้ยง
เปี้ยง เปี้ยง ดู ดู
เอว
สายตาของเขาเล็งไปที่เป้าหมาย พอเห็นเป้าหมาย เขาเลยตัดสินใจยิง โอ้ย เปี้ยง
ปีคุกคาม
ไม่ต้องยิงแล้วลูก ไม่ต้องยิงแล้ว ไป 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 ไป
ไม่ได้ เดี๋ยวรออายุ